โอ้โห บักหลังพุ้นอะ โอ้โห โอ้โห
โอ้ เบิ่งแม่พุ้นอะ
โอ้
สี่ตัว
สี่ตัวพี่น้อง เอ้า เอ้า
สามมื้อบ่ได้ยามเลย
เอ้า แต่ยัง สาม แต่จะเข้าฮอดภาพสี่ ภาพสี่พี่น้องเอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมมา
ตัวนี้เยอะกว่าพัน ครับ พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง คนผู้หายอยู่ใต้นา โอ้ เก็บเยี่ยม เหี่ยว หายาม หายาม เหี่ยวยามลอบครับมื้อนี้ นี่ เหี่ยวนกครับ กับดักนกเนาะ นี่ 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 โอ้โห นี่ครับ อีกหลัง บ่มาน บ่มานพี่น้อง นี่ นี่ กับดัก มาใส่กับดักครับ มาซอบ ซื้อกับดักนก ลงมองก็เหยียบซะแล้วเนาะ นี่ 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 ปลาเหยื่อเป็นล่อเนาะ ก็เลยอีกหลังหนึ่ง ก็เลยอีกหลังหนึ่งนะ โอ้ นี่ดิ ลงเหยียบซะแล้วเนาะ ก็เลยอีกหลังหนึ่งนะ บ่แม่นลงเหยียบซอ
บ่ บ่ มาโลด ตรงมาโลด
บ่มีลอบบ่ ก็เลย
ยามเบิ่งอยู่
ยามเบิ่งนะมี เพื่อมันมานะ ก็เลย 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 พวกเลย โอ้ย บ่ส่งคือปานนี้ลอบก็ได้
ปลานี่แหละ ปลามัน น้ำขอดมันก็ออกหากินแล้วเนาะ
โอ้โห โอ้โห บักหลังพุ้นอะ โอ้โห โอ้โห
โอ้ เบิ่งแม่พุ้นอะ
โอ้
สี่ตัว
สี่ตัวพี่น้อง เอ้า เอ้า
สามมื้อบ่ได้ยามเลย
เอ้า แต่ยังปานนี้อันนี้
บ่ได้กวนมันเลย บ่กวนมันบ่ถืก มันลงเข้า
อ๋อ พญามันต้มใส่ไข่มดแดง พญามันพี่น้องเอ้ย ดอก
ตัวนี้กูบ่ปานเลย คือพ่อไปก็ได้คำมึงยังเจ็บ โอ้
มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
กูจะเกิด กูจะแกล้งมึงเถอะ ไป
คือไปต้มไปนี่แล้ว
ไปเนี่ย ไปยากตรง
เดี๋ยวไปเทเบิ่งอยู่เถียงกูเด้อพี่น้องเด้อ พยายามเหี่ยวนกบ่ได้ เดี๋ยวจะสมผลงาม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ เก็บเหยียบบ่นี่ นกมันบ่เห็นว่าจะบ่แปลงมองจับเจีย
เจ้าบ่เห็นเจ้าเลย
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มาแล้ว
โอ้ กูเอาปลาซิวไปอันกูบอกห้ามาซะเลย
ได้ปลาเยอะละเซาเลย โอ้ เซาฮอดยามเหี่ยว เซาฮอดเสื้อเหี่ยว พี่น้อง กำดัก ไทญ้อเอิ้นเหี่ยวเนาะ มายามกำดักนกพี่น้อง เที่ยงพู้นเลย ต้มใส่ไข่มดแดงขนาดคัก ขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ย พากันได้ปลาค่อเหยื่อแล้วขึ้นได้ปาดนี่ ภาพสี่เนาะ เดี๋ยวไปถ่ายเทเบิ่งอยู่เที่ยงเด้อ ชมผลงานเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ชมผลงาน เดี๋ยวเอาไปทิ้งอยู่เที่ยงเนาะ ยามมันเหี่ยวบ่ได้เอาแนวซื้อมา พากันมาซื้อเหี่ยว ยามเหี่ยว ถึงเถียงนาแล้วแล้ว น้อยครับ เท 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 เอามาคั่ง คนละถ่ายคลิปนี่
มึงกินตอนเหรอ
ตอนเที่ยงพู้นเลย
ตอนเที่ยงเหรอ
ต้มตอนเที่ยงพู้นเลย
เขาแล้ว
กินแล้ว มาชมผลงานครับผม โอ้โห ภาพสี่ครับ
ไก่ซัดหน่อยบ้าง
สี่ตัว ปลาแต่นี้มันลงกลัวคุณ โอ้ พี่น้อง น้องกู มาซื้อแต่น้องกู
สองตัวสามตัว มันได้สองตัวได้
นี่ น้ำตัวพี่แค่นี้มันพี่ ตัวนี้ยัง 6 ขีด ตัวนี้ 5 ขีดดู
ปวด
ภาพสี่โล มันว่าเก็บบ่ได้เลย พูดแต่
ขาด
มา บ่ลงอะหั่น
ปัดหัวลงเลย
สอง สองแต้มแล้ว สาม ก็จะเข้าฮอดภาพสี่ โอ้ ภาพสี่พี่น้องเอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมมา
ตัวนี้เยอะกว่าพัน พญามัน พอดีต้ม
ต้มโลดจะต้มตัวเล็กก็ต้มโลด
ซำนี้ ตอนเที่ยงพุ้นแหละต้มตัวกลาง ตัวนี้พอดีนี่
ต้มโลดโง่เลย มันสิตาย
เอา พอส่ำนี้พี่น้อง พ้อคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้เอาส่ำนี้ เจโตเอฟเอฟ ตัวนี้บางโลกว่าพุ้นนี่
บัดนี้นกจะไปถ่ายอีก